อาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องมี 7-8 ชั่วโมงในการออกกำลังกาย แต่ผมถามแบบนี้ ถ้าวันหนึ่งคุณ เดินขึ้นบันไดไม่ได้ตอนอายุ 65 เนี่ย ถามจริงๆอะ แบ่ง 6-7 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยคุ้มไหมเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องนั้นเกิดขึ้น ผมว่าคุ้มนะฮะแล้วมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นด้วย คนที่ออกกำลังกายเยอะเนี่ยนะครับเหมาะสมแล้วกันนะ สมาธิก็ดีนะ ทำงานก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมเชียร์มากๆว่าสำคัญกว่าประชุมส่วนใหญ่ของคุณนะพูดจริงๆนะ ผมพูดจริง ประชุมส่วนใหญ่ของคุณที่คุณกำลังจะไปประชุมบ่ายเนี้ยนะฮะไม่สำคัญเท่าออกกำลังกายแน่นอน ดังนั้นได้โปรดเถอะหาเวลา นะครับหาเวลามาจัดให้ได้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนมีชีวิตที่แน่นอนทุกคนมี condition ไม่เหมือนกันแต่หาเวลาให้ได้เพราะมันสำคัญจริง ๆ และไม่มีอย่างอื่นทดแทนการออกกำลังกายได้ นะฮะไม่มีอย่างอื่นทดแทนการออกกำลังกายได้ the best medicine นะการออกกำลังกายนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าเราไม่ทำเรื่องนี้ คุณจะไปฉาย red light จะไปเข้าตู้อะไรเนี่ย มันก็ประมาณหนึ่งแต่ว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดนะครับออกกำลังกายต้องทำกี่วันต่อสัปดาห์ผมตอบเลยนะ พยายามทำให้ได้ทุกวัน แต่ว่าสลับ ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเยอะใช่ไหมครับ คุณต้องทำ หลายอย่างอ่ะมันก็ต้องมีวันสลับบ้างนะครับ